สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะของวันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ขณะนี้นะ อยู่ที่สวนเรือนธรรมยุ้งทลาย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี นะก็ก็ก็จะมาอธิบายความ คำถาม เมื่อน้องกิฟ ได้ปรึกษา หัวข้อนะว่าเอาการที่จะเอาใจ ออกจากทุกข์นะ หรือ เอาทุกข์ ออกจากใจนะครับ หัวข้อนี้ถ้าจะแยกแยะออกเนี่ย สองเนื้อนะแนวทางสองเนื้อ คือหมายถึงว่าถ้าเราจะมองกระแสโลกเนี่ยก็ก็ส่วนหนึ่งในเรื่องของ ไอ้ความทุกข์ที่เกิดนะครับที่ใจเราเกิดเนี่ย นะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาออก การที่เราจะเอาออกเนี่ยมันต้องรู้ รู้จักสิ่งที่เกิด ขึ้นว่ามันอยู่ในระบบโลก นะแบบโลกโลกหรือว่าแบบการแก้ไขทางทางการปฏิบัติพัฒนานะฮะ ถ้าเราจะให้ พูดแบบโลกโลกนะ ก็คือความไม่สบายใจใช่ไหมครับความทุกข์ที่ใจคือความไม่สบายใจ จากการที่ไม่สมปรารถนา การรอคอย การไม่ถูกใจ การคาดหวังต่างๆนั่นแหละเรียกว่าทุกข์ที่เกิดจากใจ นะสะดุ้งสะเทือนทนไม่ได้อะไรพวกนี้ก็เรียกว่าทุกข์ที่เกิดจากใจเหล่านี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเป็นเรื่องของ นะ สิ่งที่พิจารณาเนี่ย ถ้าเป็นกระแสโลกนะกระแสทั่วๆไปของชาวโลกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่ว่าความไม่สบายกายและไม่สบายใจนั่นเอง นะ นะเป็นสาเหตุของความเป็นทุกข์ใจนั่นแหละนะครับ มันต้องไม่สบายกายและก็ไม่สบายใจนะสาธุโลก ก็เป็นแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าจะแยกเป็น กระแสทุกข์เนี่ย ในเรื่องของสภาวะ พระธรรมของ พระพุทธเจ้าเราเนี่ยนะฮะ เขาจะท่านจะให้รู้นะว่าความไม่เที่ยงของใจใช่ไหม เนี่ยมันแยกแยะออกว่าไอ้การที่ พระพุทธเจ้าท่านให้พระธรรมแก้ไขใจก็คือเรื่องของ ใจมันเกิดแบบไหนเป็นทุกข์เนี่ยนะมันจะปราณีตเข้าไปอีก ในเรื่องของการแก้ไขใช่ไหมครับ ทีนี้ในสองเนื้อหานี้เราต้องมาดูว่าถ้าเราจะแก้ไขแบบโลกโลกเนี่ยนะ โดยมากจะเติมกันนะฮะถ้าแก้ไขโลกเนี่ยคำว่า เอาใจออกจากทุกข์นี่เป็นหัวข้อสภาวะนะฮะ และสู่การเอาทุกข์ออกจากใจใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้ากระแสโลก เขาก็ใช้วิธีการบริหารวิธีการโดยการ หาสิ่งที่เสพนะเสพให้เกิดความพอใจ นะเช่น เราเป็นคนชอบรส อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเราเสพรสนั้นเข้าไปทางทางลิ้นสัมผัสเนี่ยถ้าเราชอบนะเขาเรียกว่า ก็พยายามหาวิธีการแบบนี้ใช่ไหมหาอากาศดีๆที่เราพึงพอใจใช่ไหมฮะ สถานที่อยู่อาศัยอึดอัดไม่สบายเนี่ย ทุรนทุรายเนี่ยแล้วก็ไปขยับไปหาที่พักผ่อนตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเลยกระแสโลกเป็นแบบนี้นะฮะ ไปพบปะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนฝูงหรือสังคมที่สามารถให้เรานั้นผ่อนคลายทางใจเราได้ หรือไปหาจิตแพทย์อะไรก็ถือวิธีการแบบโลกทั่วๆไป นะไม่ได้หมายถึงจะแก้ไขด้วยกระแสธรรมนะ แต่แก้ไขไปตามกระแสโลก แบบชาวโลกรู้จักกันดีนะฮะ ไอ้ที่อ้างอิงตรงนี้ก็เพราะว่าให้เราสังเกตดูโลกที่เป็นจริงเนี่ยมนุษย์เราที่แก้ไข ภายนอกกันเนี่ยก็คือพยายามค้นคว้าพัฒนา แหล่งเสพให้เกิดความสุขทางใจแทนทุกข์ที่เกิดที่ใจเห็นไหม อันนี้เป็นเรื่องที่เราสังเกตดูว่าอย่างวันศุกร์อย่างเงี้ย คนในเมืองเนี่ยฮะเขาก็จะออกจากเมืองไปหาเป้าหมายเสพความสุขทางใจ เพื่อเพื่อเพื่อให้เกิด ใจไม่อยู่กับความทุกข์ต่างๆนั่นเองนะฮะก็ไปเสพ ภาพทางตาไปเสพรสอาหารทางทางปากไปเสพบรรยากาศที่พอใจ เห็นไหมนี่ก็เรียกว่าพยายามที่จะแก้ไขโดยการไปหาสิ่งเสพสิ่งสิ่ง ที่ไปพบเจอใหม่ๆไม่ให้เหมือนซ้ำๆเดิมๆอะไรพวกนี้ เห็นไหมนี่ชัดเจนเรื่องของการแก้ไขภายนอกตามกระแสโลกนะฮะ แต่อีกส่วนหนึ่งของพระธรรมท่านบอกว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นจริงนั้น และแก้ไขให้ออกไปได้นั้นน่ะมันจะต้องออกไปโดยการประพฤติปฏิบัติตน เรียนรู้เรื่องพระธรรมนะเรื่องการให้ทานรักษาศีลเจริญสติปัฏฐานหรือมีสมาธิภาวนา หรือเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นของจิตใจที่เป็นทุกข์นั่นเองนะฮะอันนี้คือสภาวธรรมของ พระพุทธเจ้าที่ท่านให้ทำแก้ไขทุกข์ ที่ใจเกิด แล้วก็เอาทุกข์ออกจากใจเราไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องมาเรียนรู้กันว่า เราจะเอาทางไหนที่เป็นที่เป็นการกำจัด นะฮะ ถ้าเราจะแก้ไขแบบโลกเนี่ย ไม่มีการแก้ไขได้ง่ายนะฮะเช่น เราเรามีความพึงพอใจที่จะเดินทางไปสู่ ตัวอย่างเช่นเขาใหญ่อย่างเงี้ยมีความเบิกบานในเรื่องของภาพ ทางตา มีความเบิกบานในเรื่องรสอาหารที่แปลกๆ มีความเบิกบานเรื่องที่พักอาศัยที่ดูแปลกหูแปลกตานะฮะ แปลกภาวะที่ ที่เราได้พักได้นอน ได้พักผ่อนนะ มีการเคลื่อนไหวสัมผัสรับ เนี่ยก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ มันไม่เที่ยงจริงๆนะ ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยฮะ กระแสโลกพวกนี้ นะ เราวันนี้อาทิตย์นี้เราไปเขาใหญ่นะ พอวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเดินทางกลับเห็นไหมจะเห็นว่าความเสพขณะหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ใจเราผ่อนคลายไปแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถนะฮะ ที่จะทำให้ใจเราถ่ายถอน นะจากความทุกข์ได้ แต่มันเขาเรียกว่าประคับประคองผ่อนคลายแค่นั้นเอง นะผ่อนคลายแล้วก็พอขณะที่เราเดินทางกลับมาสู่ที่พักในเมืองต่างๆที่เราอยู่อาศัยที่ทำประกอบกิจการเนี่ยนะ เราก็เดินทางกลับขณะที่เดินทางกลับใจเริ่มมีความ มีความขุ่นนิดๆแต่เราไม่รู้ตัวนะ ขณะที่เราได้เดินทางกลับมาเนี่ย บางทีก็มีเรื่องพูดคุยกันในในในรถนั่นแหละว่า เอ๊ะถ้าเราอยากจะไปตรงไหนต่อที่เราอยากจะไปสร้างความเพลิดเพลินความผ่อนคลายทางใจใช่ไหม อ่ะงวดนี้ไปเขางวดหน้าไปทะเลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับที่เรา ที่เราดำเนินการเป็นส่วนใหญ่ที่เราสังเกตสังเกตดูนะครับ วันศุกร์รถขาออกจากเมืองแน่นนะฮะพอวันอาทิตย์ขาเข้าเมืองก็แน่นใช่ไหม เพราะอะไรเพราะวันวันศุกร์เดินทางเตรียมไปหาความสุขที่ใจคือปลดปล่อยความทุกข์ที่เกิดที่ใจใช่ไหม พอวันอาทิตย์กลับมามามาใช้ชีวิตปกติเนี่ยเนี่ยก็เริ่มวางแผนต่อว่าจะไปที่ไหนดีที่ให้ใจเราผ่อนคลายใช่ไหม วิธีการนี้ไม่สามารถจะแก้ไขได้แต่ว่าผ่อนคลายได้ชั่วคราวแต่ที่สุดปลายทางของการแก้ไข ก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้เพราะว่าสังขารไม่ให้ นะโอกาสไม่มีภาระมากขึ้นนะ หรือปัญหาชีวิตก็มีอะไรพวกนี้มันแก้ไม่ได้นะแต่มันประคับประคองได้เท่านั้นเองนะทุกที่ออกจากใจเราเนี่ย ในอีกส่วนหนึ่งที่เรากล่าวถึงว่า ทุกข์จากการประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงสภาวะ นะทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะฮะ หัวข้อนี้เนี่ยจึงมีวิธีการดับหรือออกจากใจได้ หรือ นำออกโดยการประพฤติปฏิบัตินะ อยู่ที่หนึ่งที่ใดเนี่ยเราก็สามารถปลดปล่อยได้โดยการรู้จักสิ่งที่เกิดที่ใจเรานั่นนั่นเองนะครับ เห็นไหม ทำไมต้องรู้จักสิ่งที่เกิดที่ใจ ก็ในสายสติปัฏฐานนะฮะไม่ไม่ใช่สายภาวนานะฮะ ถ้าสายสติปัฏฐานเนี่ยเขาต้องมาเรียนรู้เรื่องร่างกายที่เคลื่อนไหวนะฮะ เรียนรู้จิตใจที่เกิดภาวะขึ้นเห็นไหม การเกิดสภาวะขึ้นของใจนั่นแหละเขาเรียกว่าทุกข์เกิดขึ้น เห็นไหมในเนื้อหาเนี้ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยถ้าใครปฏิบัติตามก็สามารถจะแก้ไขได้ถาวร นะฮะทุกที่ที่เอาทุกข์ออกจากใจได้เนี่ยต้องแก้ไขและถาวรอย่างไร และสิ่งที่เราได้กล่าวไปต้นต้นมาเนี่ยว่าไอ้การที่ใจมันเกิดขึ้นและดับลงนั่นเองใช่ไหมครับนั่นแหละทุกข์เกิดตัวแท้เลย และสู่การเกิดความพึงพอใจใช่ไหมครับ พึงพอใจและเกิดความไม่พอใจนี่ สองนัยยะนี้นะฮะมันเป็นเรื่องของสภาวะทุกข์ที่ใจเราจริงๆเลย นะแล้วทำยังไงจะให้มันตามที่เกิดการพอใจและไม่พอใจนั้นไม่มีแล้วและไม่เกิดขึ้นเนี่ย ก่อนที่จะคำว่าไม่มีและไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันต้องมีฝ่ายการฝึกฝนอบรมให้เกิดสภาวะรู้จักก่อน นะครับถ้าเรารู้จักเสียก่อนเนี่ย ภาวะที่ใจเราทุกข์เนี่ย มันจึงใช้ให้คำตอบนะได้ถูกต้องว่า ขณะที่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วได้ออกไปบ้างแล้วใช่ไหมได้ดับลงไปแล้วบ้างแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น ใช่ไหมครับการดับยังไง ถ้าการดับทุกข์อย่างนี้เขาเรียกดับถาวรเนี่ย เราก็จะรู้จักสิ่งที่เกิดที่ใจแล้วว่าเกิดความรำคาญ นะ เกิดความรำคาญนะฮะเกิดความรำคาญเอารำคาญจะดับยังไงเมื่อเรารู้จักการเกิดความรำคาญความรำคาญไม่เที่ยงอย่างไร เห็นไหม เกิดขึ้นถ้าดูเนี่ยนะมันก็จะเห็นความไม่เที่ยงของเขาเลยเพราะว่าจิตใจของเราเนี่ยมันเกิดแล้วมันไม่ใช่คงที่ เกิดแล้วมันก็ดับทันทีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเห็นตามความจริงได้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะพิจารณาเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ใช้อ้างอิงว่าการที่จะเอาออกไป ถ้าเรายังไม่รู้จักแล้วไม่สามารถจะเอาออกไปได้นะครับ นะวิธีการที่จะออกไปได้นั้นจะต้องเรียนรู้ปฏิบัติพัฒนาให้เข้าถึงใจที่เป็นทุกข์ ใจที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับ พอใจเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะส่งไปให้ความคิดทำงานนะฮะ เบื่อหน่าย พึงพอใจนะฮะ แล้วก็รู้สึกชอบไม่ชอบนะปรุงแต่งอะไรพวกนี้ครับ สิ่งที่มันเป็นทุกข์เหล่านี้แหละครับทำให้เราทุรนทุรายเรียกว่าทุรนทุราย ไปสู่การอะไร ทะยานออกไปหาการแก้ไขใช่ไหม ความคิดเนี่ยก็ดีเนี่ยตัวทะยานเนี่ยตัวคิดตัวปรุงแต่งเนี่ยเราก็เรียกทะยาน ทะยานสู่ความคิดต้องการสัมผัสใช่ไหม ต้องการลิ้มรส ต้องการรับทางทวารตาหู ใช่ไหม อ่าบางท่านบางท่านเนี่ยนะวิธีการเนี่ยถ้าคนที่เราฝึก รู้จักสิ่งที่เป็นทุกข์ทางใจเราได้เนี่ย ผู้นั้นนั่นแหละเป็นผู้ที่บำบัดได้จริงๆเลยนะครับคือออกได้จริงเลยนะครับ พอออกเนี่ยทั้งทั้ง เอาใจออกจากทุกข์ หรือเอาทุกข์ออกจากใจเนี่ยสภาวะมันตัวเดียวกันนะ อ่ามันมันคือคือหัวข้อคือ เอาใจนะออกจากทุกข์ นะ วินะคือเป้าหมาย คือผลเกิดขึ้นคือเห็นทุกข์ ออกที่ใจเราเห็นไหม อันนี้คือสาเหตุเลยครับเพราะว่ามันไม่เกิดขึ้นก็คือไม่มีอ่ะทุกข์ไม่มีเพราะนั้นเนี่ย ถ้าจะแก้ไขเนี่ยบุคคลที่ปฏิบัติตนเนี่ยจะเป็นภาวนาก็ดีหรือจะเป็นสติปัฏฐานก็ดี จึงสามารถถ่ายถอน เอาทุกข์เกิดขึ้นนั้น ดับลงหรือไม่มีเกิดขึ้น ต่อไปในที่สุดจะไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะ อันนี้เรียกว่าการที่เรา ทำความเข้าใจนะว่าไอ้หัวข้อธรรมแบบเนี้ย มันมีสองสภาวะด้วยกันนะถ้าเราตีโจทย์เป็นเรื่องของชาวโลกเนี่ยเขาก็ต้องเสพนะ หาทางไปเที่ยวต่างประเทศหาทางไปเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขา ในเที่ยวในถ้ำอะไรก็ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อจะให้ใจมันเบาสบายเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ค้นหาเลยว่าไอ้ใจที่มันทุรนทุรายปรารถนาอยากเสพอยากดูอยาก เห็นอยากรู้อะไรเนี่ย มันมันก็แค่พอไปเจอปั๊บเนี่ยเห็นไหม พอเจอปั๊บตื่นเลยใจมันตื่นพอใจพึงพอใจเคลิบเคลิ้มหลงไหลไหมอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่แต่เราไม่รู้จักเลยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยแต่เรารู้สึกเบิกบานแจ่มใส ผ่อนคลายเห็นไหม เราเสพเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วความไม่เที่ยงมันก็จะเกิดขึ้นขนาดนั้นเหมือนกันแต่เราไม่เคยดู ใช่ไหมครับเพราะว่า เอาคุณว่าเราว่าเราเนี่ยได้ชอบถ้ำสักหนึ่งถ้ำหรือภูเขาน้ำตกหรือจะเป็นเรื่องของทะเลเนี่ย คุณสังเกตดูเบาๆว่าคุณพอถึงสถานที่ปั๊บรู้สึกตื่นใช่ไหมฮะจิตใจมันตื่น มันรู้สึกอยากจะไปเล่นน้ำอยากจะไปเข้าถ้ำอยากจะเล่นน้ำตกอยากจะไปชมต้นไม้ จะไปชมหน้าผาอะไรก็ก็ดีนะฮะ แต่พอได้ไปชมแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เราไม่สามารถจะอยู่ตรงนั้นได้ถาวรเนี่ยมันเกิดขึ้นเลยนะ คุณชอบอยากนั่งเนี่ยหรืออยากชมอยากเล่นน้ำเนี่ย และสักพักหนึ่งคุณก็จะรู้สึกเฉยๆมาแล้วไม่รู้สึกอิ่มเอิบหรือพอใจอยากจะอยู่ต่อไม่อยากไปไหนอยากจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่จนมืดจนค่ำจนเช้าเนี่ย ไม่มีเลยนะถ้าที่ดูแล้วไม่มี เพราะเกิดความธรรมดาเกิดความกลางๆเกิดเป็นเรื่องของต้องอยู่จำเป็นต้องรำคาญเบื่อหน่ายมันเกิดขึ้นต่อไปอีกแล้ว จากเดิมมันรีบพอใจแต่ต่อมามันจะเกิดความรำคาญใช่ไหม มันต้องเปลี่ยนไปอีกจากที่เราอยู่ในสนามก็ขึ้นบนบกใช่ไหม บกแล้วก็เปลี่ยนการเคลื่อนไหวไปสู่ห้องน้ำอาบน้ำรับประทานอาหาร ก็พึงพอใจใหม่ใช่ไหมเพราะมันเปลี่ยน ลิ้นสัมผัสใช่ไหม พอใจใหม่เสร็จแล้วเมื่อพอใจใหม่แล้วเนี่ยเราก็ที่จะต้องเกิดความ พออิ่มร่างกายไม่สามารถจะรับเข้าไปได้ก็เกิดความอิ่มเกิดความรำคาญอีกแล้ว อึดอัดไม่อะไรเงี้ยอึดอัดทรมานทำให้เกิดความเวทนาเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเราสังเกตดูเนี่ยในสองนัยยะสองสภาวะด้วยกันเนี่ยเราต้องรู้ว่า ขณะนี้เสพเที่ยงเสพความไม่เที่ยงหรือเสพความ ปรารถนาผ่อนคลายธรรมดาใช่ไหมครับ ถ้าเราจะดูเรื่องความไม่เที่ยงเราก็สามารถจะน้อมมาหาจิตข้างในที่ใจข้างในเราได้ ว่าไอ้ใจข้างในของเราเนี่ยแหละที่มันมีสภาวะเป็นทุกข์ ตามนี้นะถ้าเราตามกระแสโลกเนี่ยมันแก้ไม่ได้ผมดูมาเยอะแล้วนะดูมาตลอดแล้วศึกษามาว่า อ๋อสิ่งนั้นก็ตกแต่งซะสวยงามเป็นที่โจทย์ขานกันเนี่ยนะ แต่เราก็อยากอยากจะไปผ่อนคลายอยากจะไปเสพสัมผัส แต่ถ้าที่เราสังเกตดูก็มีหลายท่านหลายคนแม้ทั้งครอบครัวผมก็ดีนะก็ได้ ก็ได้เห็นนะไปเที่ยวต่างประเทศกันมาเป็นกลุ่มเป็นคณะเนี่ยรู้ตอนไปเหมือนตื่นเต้นเตรียมการกันอย่างดีนะฮะมีทั้ง ภาชนะอุปกรณ์ในการที่จะต้องไปเคลื่อนไหวที่นั่นที่นี่อะไรก็ว่ากันไปถ้าเมืองเย็นเนี่ย ก็เตรียมเสื้อโค้ทเสื้ออะไรกันไป ถ้าเป็นเมืองร้อนก็จะเตรียมร่มเตรียมอะไรที่มันเป็นเรื่องของ ของของอากาศร้อน เหล่านี้แหละครับที่เราได้เห็นว่า ตอนไปใจมันตื่นนะฮะแต่ตอนกลับใจมันเหี่ยว ท้อล้า โอ้เหนื่อย นี่นี่สิ่งที่มันปรากฏให้เราได้น้อมดูนะฮะว่า แก้ไขเนี่ยใจเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขเพราะว่า เราต้องการไปเปลี่ยนที่เสพนะฮะที่เสพบรรยากาศที่เสพอาหารที่เสพพื้นที่ใดๆเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาวิธีแก้ไขอย่างแท้จริงนะครับ ผู้พูดจะแนะนำได้ก็คือ ให้ประพฤติปฏิบัติแก้ไขให้รู้จักใจที่เป็นทุกข์เราก่อนนั่นแหละถาวร ท่านไอ้ทุกข์ที่เกิดที่ใจก็จะถูกออกไปโดยธรรมชาตินะฮะแล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องไปกำหนดกำจัดแต่เขาจะกำจัดด้วยการปฏิบัติ นะให้ข้ามพ้นนะให้ หมดไปนะตั้งแต่ตัวที่อ่อนๆจนกระทั่งหมดไปเลยนะครับ อันนี้ขออธิบายให้น้องกิฟต์นะฮะที่ ที่ถามมาแล้วก็ไอ้ขยายความข้อสงสัยกันเนี่ย ในเนื้อหาสองเนื้อเนี่ยนะเนื้อแบบโลกก็คือแค่ผ่อนคลาย เปลี่ยนการสัมผัส นะเท่านั้นเองนะฮะ แต่ถ้าจะแก้ไขด้วยการประพฤติปฏิบัติให้รู้จักใจที่เป็นทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ถาวรนะฮะ ท่านจะทุกข์ที่เกิดที่ใจก็จะอ่อนตัวแล้วก็หมดไปหรือออกไปนั่นเองนะครับหมดเมื่อหมดก็ไม่เกิดเมื่อเกิดก็ไม่มีคำว่าเป็นทุกข์เป็นเมื่อทุกข์ไม่มีก็หมดไปนั่นเองใช่ไหมครับ อันนี้ครับขอขอขยายให้น้องกิฟและ น้องสุเมธนะเพราะว่าเป็นคำถามที่ ที่ดีครับเพราะก็ถ้าไม่มีคำถามเนี่ยผมก็จะพูดไปเล่าไปเรื่อย โดยที่ไม่มีนัยยะอะไรที่มันมัน เป็นเรื่องการประพฤติปฏิบัตินะแก้ไขจิตใจเราแก้ไขเรื่องของ ภาวะที่ที่เราเรียนรู้นะสติปัฏฐานหรือภาวนาก็ดีนะฮะ สำคัญมากนะครับถ้าถ้าเรารู้ว่าไอ้ใจเราปรุงแต่งเนี่ยหรือความคิดปรุงแต่งเนี่ย มันเกิดหลักเลยนะเกิดที่จิตเราหรือใจเรานั่นนะ เป็นตัวที่เกิดสภาวะเบื่อหน่ายและเกิดสภาวะที่พึงพอใจเท่านั้นแหละ ใช่ไหมครับ นั้นบางท่านเนี่ยชอบน้ำบางท่านชอบภูเขาบางท่านชอบถ้ำ ชอบป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเรื่องที่แต่ละคนมีความพึงพอใจไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ จึงเห็นการวนเวียนโคจร นะแล้วก็สู่การอะไรไฟฟ้า แล้วก็ไปสู่การคาดหวังข้างหน้าเพราะว่ามันเรื่องที่เราได้เห็นนะฮะ เนี่ยวันศุกร์ก็ดีวันอาทิตย์ก็ดีเนี่ยหนาแน่นไปด้วยผู้คนที่จะทะยานไปสู่ความปรารถนาให้เกิดความสบายใจใช่ไหม นะครับแล้วก็ขอขอมอบให้กับน้องกิฟแล้วก็ น้องสุเมธนะเพราะว่า ถ้าเราจะคุยเรื่องแก้ไขกันก็ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดหรือเพื่อนเราพี่เราน้องเรา หรือกัลยาณมิตรเราได้ฟังถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยนะฮะ ก็ขออนุโมทนาถ้าวันฟังแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ก็พอสมควรก็ขอขอ น้อมถวาย พุทธบูชาไปด้วยแล้วก็ ขอแล้วก็ขอสวัสดีกับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ